ส่งให้เราได้ทราบถึงว่า ชาวบางกะเถนนั้น มีความตั้งใจจริงที่จะดำเนินโครงการตำบลคนดีศรีสุพรรณและขยายผลไปอีกทั้ง 17 หมู่บ้านที่เหลือในอนาคตอันใกล้นี้ ครับในช่วงนี้ก็ ผู้รับผิดชอบทั้ง 11 เป้าหมายนะครับของบ้านโคก7ลูกที่อยู่ด้านหน้าคณะกรรมการ ไม่ทราบว่า ทั้ง 11 ท่านมีอะไรที่จะ เพิ่มเติมจาก VTR ในเป้าหมายที่ตัวเองรับผิดชอบอะไรนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันยา ลิ้มทองคำ เป็นชาวบ้านโคกเจ็ดลูก หมู่ที่ 10 ตำบลบางกะเถนนะคะ คนดีศรีสุพรรณดิฉันได้รับมอบหมายเป็นเป้าหมายที่ 1 ค่ะ การรักษาความสะอาดร่างกายบ้านเรือนและชุมชน ชาวบ้านโคกของเรานะคะ ได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆว่า ตื่นมาตอนเช้าก็ต้อง อาบน้ำแปรงฟัน ชำระร่างกายให้สะอาดแต่งกายให้เรียบร้อย จัดบ้านเรือนทำความสะอาดถูบ้านถูเรือนให้เป็นระเบียบ เรียบร้อยแล้วก็เก็บ ขยะให้เป็นที่เป็นทางไม่ทิ้งขว้างนะคะ หมู่บ้านของเรานะคะ ก็จะรวมตัวกันจัดกิจกรรม ทำความสะอาดเก็บขยะมูลฝอยสองข้างฝั่งถนนนะคะ มีการคัดแยกขยะ มีขยะทั่วไป ขยะที่สามารถมารีไซเคิลขยะที่สามารถเอามาหมักได้นะคะ แล้วก็ขยะอันตราย เราก็จะร่วมกิจกรรมในชุมชนนะคะ ตัดต้นไม้กิ่งไม้สองข้างฝั่งถนนนะคะ ตัดภูมิทัศน์ของหมู่บ้านของเราให้สะอาดน่าอยู่น่ามองค่ะ แล้วกิจกรรมที่ร่วมกับทางวัดนะคะเราก็จะมีกิจกรรม เช่นมีทอดพระป่ากฐิน พวกเราชาวบ้านโคกก็จะมาช่วยกันทำความสะอาดตัดต้นไม้ล้างถ้วยล้างชาม ร่วมกิจกรรมกันด้วยความสมัครสมานสามัคคีกันนะคะ แล้วก็ทางโรงเรียน เราก็จะสอนนักเรียนเหมือนเราสอนตั้งแต่อยู่บ้านแล้วอะค่ะ ว่าตื่นมาก็ต้องแปรงฟันอาบน้ำนะคะ มีหน้าที่ของตัวเอง รู้จักทำความสะอาดบ้านช่วยเหลือผู้ปกครอง มาโรงเรียนเราก็จะมีหน้าที่ เพราะว่าครูเขาก็จะแบ่งหน้าที่ให้ทำนะคะเช่น คนนี้ไปทิ้งถังขยะปัดกวาดถูพื้นนะคะ ซึ่งจะทำให้หมู่บ้านของเราเนี่ยน่าอยู่น่ามองค่ะ อันนี้เป้าหมายที่หนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิสาบุญคอง ได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นผู้รับผิดชอบเป้าหมายที่2มีจิตสำนึกและร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ กิจกรรมหลักๆของเราชาวบ้านโคกเจ็ดลูกนะคะ เราจะได้รับการรณรงค์จากองค์การบริหารส่วนตำบลบางกะเถนนะคะ ให้งดเผาตอซังข้าว ส่งเสริมให้ความรู้เกษตรกรไถกบ ซังข้าว อัดฟางข้าวขายสร้างรายได้ให้ครัวเรือน สนับสนุนพด2เพื่อทำน้ำหมักชีวภาพย่อยสลายตอซังข้าวค่ะ แล้วก็ ชาวบ้านโคกเจ็ดลูกอีกอาชีพหนึ่งนะคะ คือการเลี้ยงกุ้ง องค์การบริหารส่วนตำบลบางกะเถนก็จะสนับสนุน หัวเชื้อจุลินทรีย์ปง1ค่ะ เพื่อจะให้บำบัดสารอินทรีย์ในน้ำ สัตว์น้ำเลี้ยงกุ้งอะค่ะ ก่อนปล่อยลงสู่ลำคลอง เพื่อจะให้ทำให้น้ำใส
อ๋อขอบคุณค่ะ
แล้วเราก็จะมีกิจกรรมการลอกคูคลองนะคะทำให้น้ำได้ไหลสะดวกไม่เน่าเสียค่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมปลูกต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับผักสวนครัว ของนักเรียนของชาวบ้านค่ะ ทางโรงเรียนก็จะมีกิจกรรมธนาคารขยะ ให้นักเรียนเก็บขยะนำมาแลกเป็นอุปกรณ์การเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผมจิรายุบุญทองนะครับ ก็ได้รับผิดชอบในเรื่องของการมีชีวิตวิถีประชาธิปไตยนะครับ ครับก็ในชุมชนหมู่บ้านของโคกเจ็ดลูกหมู่ที่10นะครับ ก็จะมีการปลูกฝังนะครับปลูกฝังการชีวิตวิถีประชาธิปไตยตั้งแต่เด็กๆนะครับ ในหมู่บ้านของเรามีโรงเรียนนะมีโรงเรียนก็จะ มีการปลูกฝังในเรื่องของการดำเนินงานในเรื่องของประชาธิปไตยเนี่ยมีการเลือกตั้งนะครับมีเลือกตั้งนักเรียนประธานนักเรียนนะครับโดยใช้ วิธีประชาธิปไตยนะครับและในชุมชนหมู่บ้านของเราเนี่ย ก็จะมีพวก ในการดำเนินการต่างๆไม่ว่าจะโครงการต่างๆเนี่ยเราก็จะมีการประชาคมนะครับประชาคมหมู่บ้านเนี่ยเราก็ต้องใช้วิธีการวิถีประชาธิปไตยเหมือนกันหมายความว่า ในการคัดเลือก โครงการต่างๆเนี่ยเราก็ต้องให้ชาวบ้านเป็นคนนำเสนอแล้วก็คัดเลือกในการดำเนินงานนะครับอันนี้ก็เป็นการดำเนินงานในวิถีประชาธิปไตยของเราเหมือนกันนะครับ ในการเลือกตั้ง ของหมู่บ้านครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นการเลือกตั้งของสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ สมาชิกที่มา ผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยในหมู่บ้านเราเนี่ยมี734ท่านนะครับ มาดำเนินการเลือกตั้งเนี่ย512คนนะครับซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์69นะครับ 0.75% ก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับในการดำเนินการซึ่งเราในการ เชิญชวนประชาชนมาเลือกตั้งเนี่ยเราก็ได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับทั้งหอกระจายข่าวในหมู่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการประชาสัมพันธ์ สอนเด็กๆแล้วก็ไปเชิญชวนประชาชนไปเชิญชวนพ่อแม่ให้มาเลือกตั้งนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับในการเลือกตั้งครับ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ โอเคครับก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะนมัสการพระคุณเจ้าเรียนคณะกรรมการคัดเลือกทุกท่านนะคะหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านดิฉันนางสาวอรสรคุ้มทรัพย์เป็นผู้รับผิดชอบนำเสนอ เป้าหมายที่4นะคะเป็นผู้ประหยัดออมนิยมไทย ค่ะสำหรับชาวบ้านโคกเจ็ดลูกของเรานะคะ การออมของเราเนี่ยก็จะมีการปลูกผักสวนครัวซึ่งถ้าตามเกณฑ์ของคณะกรรมการจะบอกว่า10ชนิดถ้า10ชนิดเนี่ยหมู่บ้านของเราเนี่ยจะได้ประมาณ 70% แต่ถ้า ไม่ครบ10ชนิดเนี่ย 100% เพราะทุกหลังคาเรือนเนี่ยก็จะมีผักพื้นฐานกะเพราโหระพาตะไคร้นะคะส่วนใหญ่เราจะปลูกอย่างนี้แล้วก็ ผักที่ ตอนก่อนเนี่ยเรามีปลูกหลายชนิดแต่ว่าน้ำท่วมล้างไปนะคะซึ่งตอนนี้ก็จะเริ่มที่จะ ดำเนินการมีปลูกขึ้นมาบ้างค่ะแล้วของเราก็จะมีครัวชุมชนซึ่งด้านหน้าวัดของเราเนี่ยนะคะจะมีครัวชุมชนปลูกผักไว้ให้สามารถที่ชาวบ้านของเราดำเนินการมาเก็บผักไปรับประทานได้นะคะ แล้วก็การออมอย่างหนึ่งก็คือ ทางด้านของสถานศึกษาเนี่ย เราจะมีการให้เด็กรู้จักออมเงิน ประหยัดอดออมนะคะมีการฝากเงินครัวเรือนของเราก็จะมีการออมเงินและก็มีหมู่บ้านจะมีเงินสัจจะซึ่งเป็น